5 รุ่นในงบ 4,000 บาทจะมีรุ่นไหนที่น่าสนใจกันบ้าง ไปดูพร้อมกันเลยครับปะเดี๋ยวตีพาไปดู รุ่นแรกเลยกับตัวของ Samsung Galaxy A07 นะครับ รุ่นนี้มาพร้อมกับ RAM 4 แล้วก็ Storage 128 ราคา 3,590 บาท ดีไซน์เป็นอย่างไรรุ่นนี้ โดยหลักๆของรุ่นนี้จุดเด่นคือเรื่องของกันน้ำกระเซ็นและก็กันฝุ่นเนี่ย IP54 เลยนะครับ มาพร้อมกับชาร์จเร็วเนี่ยสูงถึง 25 วัตต์ CPU รุ่นนี้ครับเป็นตัวของ MediaTek Helio G99 นะครับ มาพร้อมกับจอที่เป็นขนาด 6.7 นิ้ว ความละเอียด HD พันแล้วก็เป็นอัตราค่า refresh rate 90 Hz สามารถเพิ่ม micro SD card ได้นะครับสำหรับรุ่นนี้ Android 15 มาพร้อมกับกล้องหน้า 8 ล้าน กล้องหลัง 50 ล้านนะครับ พร้อมกับเลนส์ depth อีก 2 ล้าน แบตเตอรี่เนี่ยเขาให้มาอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็ชาร์จเร็ว 25 วัตต์แหมโดยรวมเป็นอย่างไรนะครับ ถ้าสนใจรุ่นนี้กดตามกันได้ที่ตะกร้าที่ขึ้นไว้เลยนะ 2 ครับ Realme C71 3,400 กว่าบาทนะครับ กับ RAM 4 แล้วก็ ROM 128 เลย ดีไซน์เป็นอย่างไร จอเจาะรูด้วย แล้วก็ดีไซน์ด้านหลังเนี่ย ไฟก็จะเป็นไฟแบบกลมๆ เนาะ อันนี้เลิศจุดเด่นของรุ่นนี้นะครับ มาพร้อมกับกันน้ำกระเซ็นกันฝุ่นเนี่ย IP64 เลยนะฮะ และก็มาพร้อมกับความแข็งแรงเนี่ยระดับแบบ Armor Shield Protection เครื่องเขาเนี่ยแข็งแรงมาก สเปคครับรุ่นนี้ CPU เป็น Unisoc T7250 จอในขนาด 6.67 นิ้วนะครับ ความละเอียด HD พัดอัตราค่า refresh rate เนี่ยเขาสูงมากเลย 120 Hz นะครับ ใส่ micro SD card ได้สูงถึง 2 เทราไบต์นะครับ Android 15 กล้องหน้าเนี่ย 5 ล้าน ส่วนกล้องหลัง 50 ล้านกันเลยทีเดียว มาพร้อมกับแบตเตอรี่ 6,300 โอ้โหเนี่ยช้าเร็วเนี่ย 45 วัตต์ แบตใหญ่ช้าเร็วเลิศจริงๆนะ สนใจรุ่นนี้ก็ตามกันได้ที่ตะกร้าเลยที่ขึ้นไว้นี่ รุ่นถัดมาครับ Poco M7 4G รุ่นนี้ 3,500 กว่าบาทกับ RAM 6 ROM 128 เริ่มต้นที่ดีไซน์เป็นอย่างไรกันบ้างไหม สวยโดนใจเลยใช่ไหมกันน้ำกระเซ็นกันฝุ่นเนี่ยรุ่นนี้ก็มีนะครับเป็น IP64 CPU ของรุ่นนี้นะครับเป็นตัวของ Snapdragon 685 4G เลยนะครับมาพร้อมกับหน้าจอในขนาด 6.9 นิ้วนะครับความละเอียด Full HD Plus และอัตราค่า refresh rate สูงถึง 144 Hz โอ้โห ลื่น มาพร้อมกับกล้องหน้าเนี่ย 8 ล้านนะครับ ส่วนกล้องหลังเนี่ย 50 ล้านไปเลย แบตเตอรี่รุ่นนี้ให้มาอยู่ที่ 7,000 มิลลิแอมป์โอ้เนี่ยชาร์จเร็วเนี่ย 33 วัตต์นะครับ และที่สำคัญนะครับ ระบบเสียงรุ่นนี้ก็เป็นระบบเสียงแบบ Dolby Atmos ด้วยทีเดียว เรียกได้ว่าเป็นมือถือที่สเปคจัดจ้านมาก ถ้าสนใจก็ตามได้ที่ตะกร้าเลยนะ รุ่นที่ 4 ครับกับ Infinix Hot 60i รุ่นนี้นะฮะราคาเนี่ยอยู่ที่ 3,900 ดีไซน์เป็นอย่างไรครับ จอเจาะรูดีไซน์สวยหรูกันเลยทีเดียว มาพร้อมกับ CPU นะครับ Helio G81 Ultimate เลยนะฮะหน้าจอเนี่ย 6.7 นิ้ว ความละเอียด HD พัดและเป็นจอแบบ 120 Hz ลื่นๆนะครับ ใส่ Micro SD card เพิ่มได้นะครับ1 TB Android 15 กล้องหน้าเนี่ย 8 ล้าน ส่วนกล้องหลัง 50 ล้านเหมือนกันนะครับ มาพร้อมกับแบตเตอรี่อยู่ที่ 5,160 มิลลิแอมแล้วก็ชาร์จเร็วอีก 45 วัตต์ แรมเนี่ยเขาให้มา 8 นะครับ แล้วก็ storage ความจุเนี่ยเยอะกว่าชาวบ้านชาวช่องเลย 256 กิก แบบจุจุเบิ่มเบิ่มโดยรวมแล้วโหดีไซน์ก็ลดสเปคก็ดีขนาดนี้สนใจตามกันได้เลยนี่ รุ่นสุดท้ายครับ Oppo A5i RAM 4 ROM 123 3,400 กว่าบาทนะครับ ดีไซน์เป็นอย่างไร จอเจาะรูด้วยเลิศเหมือนกันนะ สีม่วงสวยไหม แน่นอนครับว่ารุ่นนี้ก็มาพร้อมกับมาตรฐานเนี่ยและแน่นอนครับรุ่นนี้มาพร้อมกับมาตรฐานกันน้ำกระเซ็นเนี่ย IP54 นะครับ แล้วก็มาตรฐานความแข็งแรงเกรดระดับแบบมาตรฐานทหารเลยอะไรเงี้ย สเปคของรุ่นนี้ครับ CPU รุ่นนี้เป็น Snapdragon 6s Gen 1 นะ หน้าจอ 6.67 นิ้วนะครับ ความละเอียด HD พัดมาพร้อมกับอัตราค่า refresh rate สูงสุดอยู่ที่ 90 Hz นะครับ กล้องหน้าเนี่ย 5 ล้านนะครับ ส่วนกล้องหลัง 8 ล้าน มาพร้อมกับแบตเตอรี่ 5,100 มิลลิแอมแล้วก็ชาร์จเร็วอีกสูงถึง 45 วัตต์ ดูรวมแล้วรุ่นนี้เป็นยังไง ถ้าสนใจก็ตามกันได้เนาะรุ่นนี้มันจะเด่นเรื่องของCPU หน้าจอนะ เพราะว่าหน้าจอรุ่นนี้นะครับ มาพร้อมกับความสว่างสูงถึง 1,000 nit ด้วย ขอบคุณที่รับชมคลิปจนมาถึงณเวลานี้นะครับ สนใจรุ่นไหนตามกันได้ ขอบคุณครับตี๋ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า